สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ฟิลเตอร์หรือตัวกรองนะครับใน Microsoft Excel ถามว่าฟิลเตอร์หรือตัวกรองคืออะไรนะครับ คือส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกข้อมูลเฉพาะ ข้อมูลที่ต้องการจะดูได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมอยากจะดูว่าโครงงานตรงนี้เนี่ยมีใครยังไม่ส่งบ้างนะครับ ถ้าเอามาไล่อย่างนี้นะฮะเราก็อาจจะตาลายได้นะครับ ถ้ามีเยอะๆ เราสามารถใช้ตัวกรองได้นะครับ วิธีการนะครับ เราจะเปิดใช้งานตัวกรองทุกคอลัมน์เลยก็ได้นะครับ ไปที่ตัวเซลล์แรกหรือหัวคอลัมน์แรกนะครับ กด Ctrl Shift ตามด้วยลูกศรขวามือเพื่อไฮไลท์หรือลากคลุมนะครับ จากนั้นเลือกเรียงลำดับตัวกรองนะครับ ไปที่คำว่าตัวกรอง ปรากฏสัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงนะครับ เป็น drop down แบบนี้นะครับ คลิกออกมาได้เลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลในคอลัมน์นั้นๆทั้งหมดเลยนะครับ เป็นค่าของข้อมูลนะครับ ทีนี้ครับ ในช่องหรือเซลล์ที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยเรียกว่าค่าว่างหรือค่า null นะครับ อยากจะต้องการดูว่าใครที่ยังไม่ส่งหรือยังไม่มีคะแนนนะฮะแล้วก็คลิกไปที่ว่างหรือค่า null นั่นเองนะครับ ระบบก็จะทำการดึงมานะครับ เฉพาะหรือฟิลเตอร์มาเฉพาะที่เป็นค่า null หรือค่าว่างเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเห็นแล้วว่าจะได้ตามงานได้ว่าเลขที่ 6 เลขที่ 8 และที่ 12 นั่นเองนะครับ สามารถทำแบบนี้ได้กับทุกคอลัมน์นะครับ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับถ้าหากว่าอยากจะเลิกฟิลเตอร์นะครับ ให้เรามาคลิกเลือกทั้งหมดนะครับ ก็จะกลับเหมือนเดิมนะครับ เกรดก็ได้นะครับ อยากจะรู้ว่าได้ A ใครได้ A บ้างนะครับ ก็ติ๊กเฉพาะ A แบบนี้นะครับ กดตกลง ประมาณนี้นะครับ การใช้ฟิลเตอร์ก็จะทำให้เราเนี่ยค้นหาข้อมูลนะครับ ได้สะดวกยิ่งขึ้นเวลาอยากจะตามงานหรืออยากจะดูข้อมูลตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถทำได้ด้วยการฟิลเตอร์หรือการกรองตรงนี้นะครับ หวังว่าจะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณครับ พบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับผม สวัสดีครับ